สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA ANIME กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็จะมาสปอยตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค2กันอีกเช่นเคยนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยและในตอนนี้หลังจากที่หัววีเฮาได้รับบันทึกลับที่ถังหยามอบให้หัววีเฮาก็เก็บมันลงในชายเสื้ออย่างระมัดระวังแล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่าขอบคุณอาจารย์ข้าจะตั้งใจฝึกฝนอย่างหนักอย่างแน่นอนเปยๆแต่ไปที่เข็มขัดของเขาทำให้เข็มขัดสีดำและฝังด้วยหยกสีขาวปรากฏขึ้นในมือของเขาแล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่านี่คือสะพาน24แสงจันทร์ของบรรพบุรุษถังซานบรรพบุรุษของสำนักถังและเป็นของขวัญจากศิษย์พี่ใหญ่ของเจ้าพกพาติดตัวไปด้วยจะสะดวกกว่ามากในขณะที่พูดเปยๆได้รัดเข็มขัดสะพาน24แสงจันทร์เข้ากับเอวของหัววีเฮาและบอกวิธีใช้มันหยกที่ฝังอยู่24เมตรในเข็มขัดแต่ละชิ้นมีพื้นที่กว้างครึ่งเมตรซึ่งสามารถใช้เก็บสิ่งของต่างๆได้ถ้าหัววีเฮาต้องการใช้หัววีเฮาเพียงนำพลังวิญญาณของเขาเข้าไปในเข็มขัดเท่านั้นเพื่อให้สามารถใช้งานได้มันเป็นเครื่องมือวิญญาณที่ล้ำค่ามากพรสวรรค์ที่น่าสงสารของหัววีเฮาสะท้อนให้เห็นโดยสภาพร่างกายของเขาแต่ว่าเขาฉลาดมากเพราะว่าหลังจากพยายามไม่กี่ครั้งเขาก็สามารถควบคุมเข็มขัดสะพาน24แสงจันทร์ได้อย่างง่ายดายแต่ทว่าพลังวิญญาณจำนวนมากของเขาถูกระบายออกไปในขณะที่เขากำลังเรียนรู้ที่จะควบคุมมันเมื่อถังยาเห็นเช่นนี้ถังยาก็กล่าวว่า
เสี่ยวหวีห้าวเหตุผลที่ข้าพาศิษย์พี่ใหญ่ของเจ้าออกมาที่นี่ก็เหมือนกับเจ้า นั่นคือการล่าสัตว์วิญญาณเพื่อเอาวงแหวนวิญญาณของมัน เจ้าตามเรามาสิ หลังจากที่ข้าล่าเสร็จข้าจะพาเจ้ากลับไปที่โรงเรียนซือไลเคอร์
หัววีเฮาก็รีบตอบอย่างสุภาพว่าครับอาจารย์ถังยาหัวเราะแล้วก็พูดว่า
ถึงแม้ว่าเจ้าจะคารวะข้าเป็นอาจารย์แล้ว แต่เจ้าไม่จำเป็นต้องสุภาพมากนัก อีกทั้งสำนักถังมีเพียงเราสามคน หัวโบราณเกินไปจะมีประโยชน์อะไร
เปยเปยก็กล่าวว่ากับอาจารย์เช่นเจ้าคงน่าแปลกใจถ้าหากศิษย์ของเจ้าเป็นคนสุภาพได้ครับแล้วรีบไปกันเถอะข้าหวังว่าโชคของเราจะดีขึ้นสามารถค้นหาและฆ่าสัตว์วิญญาณที่เหมาะสมในบริเวณรอบนอกของป่าสิงโตได้ถังยาก็พยักหน้าแล้วกล่าวว่า
ได้ ไปกันเถอะ
ถังยาเดินไปข้างหน้าในขณะที่เปยเปยดึงหัววีเฮ้าด้วยมือด้านหลังทั้งสามคนเร่งความเร็วพร้อมกันและรีบมุ่งหน้าไปยังป่าใหญ่สิงโตหลังจากที่ได้รับวงแหวนวิญญาณวงแรกของเขาหัววีเฮ้ารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าพลังวิญญาณของเขาเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากโดยเฉพาะร่างกายของเขาทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นในระหว่างการเดินทางแต่เมื่อเปรียบเทียบกับถังยาและเปยเปยแล้วความเร็วของเขายังคงแตกต่างเป็นอย่างมากกระแสพลังวิญญาณที่อ่อนโยนไหลออกมาจากมือของเปยเปยเข้าสู่ตัวของหัววีเฮ้าซึ่งแทบจะแบกเขาไปตลอดการเดินทางของพวกเขาในทางกลับกันหัววีเฮ้าไม่จำเป็นต้องใช้กำลังมากนักในขณะที่พวกเขากำลังวิ่งไปเปยเปยก็พูดกับหัววีเฮ้าว่าศิษย์น้องเล็กวิชาเสวียนเทียนของสำนักถังเป็นหนึ่งในทักษะการฝึกฝนที่ดีที่สุดในแผ่นดินตราบใดที่เจ้าฝึกฝนอย่างขยันหมั่นเพียรเจ้าจะได้รับผลประโยชน์บางอย่างแน่นอนและข้าจะบอกความลับในการหมุนเวียนของวิชาเสวียนเทียนเจ้าต้องจำมันไว้ให้ดีครับศิษย์พี่ใหญ่หัววีเฮ้าพยักหน้าและฟังคำอธิบายของเปยเปยอย่างจริงจังเปยเปยไม่เพียงแต่สง่างามเท่านั้นแต่ว่าเขายังมีนิสัยที่อ่อนโยนและพิถีพิถันอีกด้วยเมื่อเขากำลังอธิบายเทคนิคการฝึกฝนวิชากำลังภายในเสวียนเทียนให้กับหัววีเฮ้าเขาก็อธิบายรายละเอียดทั้งหมดของเทคนิคอย่างอดทนเมื่อพวกเขาเจอจุดที่หัววีเฮ้าไม่เข้าใจเขาก็จะให้คำอธิบายที่ทั้งง่ายและเข้าใจง่ายซึ่งทำให้หัววีเฮ้าจมอยู่กับเทคนิคที่ยอดเยี่ยมนี้อย่างรวดเร็วทางยาที่อยู่ข้างหน้าก็อดไม่ได้ที่จะแลบลิ้นออกมาเพราะนางแน่ใจอย่างยิ่งว่านางคงไม่สามารถอธิบายสิ่งต่างๆได้ละเอียดเหมือนกับเปยเปยแน่ถ้าหากนางเป็นคนสอนหัววีเฮ้าเองถึงแม้ว่าเธอจะเป็นเจ้าสำนักของสำนักถังแต่ว่าเธอก็ไม่ได้มีคุณสมบัติที่เป็นอาจารย์อย่างแท้จริงเปยเปยและหัววีเฮ้าดำเนินต่อไป โดยมีคนหนึ่งพูดและก็คนหนึ่งฟังจนเวลาผ่านไปเกือบหนึ่งชั่วยามถนนสายใหญ่ได้หายไปแล้วและบริเวณโดยรอบก็เต็มไปด้วยป่าทึบอากาศเริ่มสดชื่นและสะอาดขึ้นแต่ดูเหมือนว่าจะมีลมปราณที่รุนแรงจางๆและลอดออกมาจากส่วนลึกของป่าใหญ่สิงโตเปยเปยได้กล่าวกับหัววีห้าว่านี่เป็นวิธีการทั่วไปที่ใช้ในการฝึกฝนทักษะนี้สำหรับรายละเอียดเฉพาะเจ้าต้องค่อยๆทำความเข้าใจกับมันหลังจากที่เจ้าได้ลองใช้แล้วถ้าหากเจ้ามีอะไรไม่เข้าใจสามารถถามข้าได้หัววีห้าก็พูดขึ้นมาว่าขอบคุณศิษย์พี่ใหญ่ความชื่นชมของหัววีเฮาที่มีต่อเปยเปยนั้นยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในขณะที่เปยเปยได้อธิบายทุกอย่างให้เขาฟังแน่นอนว่าความเคารพของเขาที่มีต่อเปยเปยก็เพิ่มมากขึ้นเช่นกันในเวลานี้ถังหยาที่เดินอยู่ด้านหน้าก็พ่นลมอย่างเย็นชาและฝีเท้าของนางก็กลายเป็นภาพลวงตาและร่างกายของเธอก็กลายเป็นภาพติดตาที่ต่อเนื่องกันในทันทีขณะที่เธอกระโจนเข้าหาต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ทางด้านขวาของกลุ่มสิ่งเดียวที่หัววีห้ามองเห็นได้อย่างเลือนลางคือแสงเย็นสองสามดวงที่ว้าผ่านออกไปลิงบาบูนวายุซึ่งคล้ายกับตัวที่เกือบจะฆ่าเขาก่อนหน้านี้ก็ได้ตกลงมาจากยอดไม้เสี่ยวหยาก็พูดอย่างโกรธเคืองว่า
ลิงบาบูนวายุพวกนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ารังเกียจที่สุด พวกมันไม่เพียงแต่ใช้ความคิดริเริ่มในการโจมตีเท่านั้น แต่ว่าพวกมันยังเปิดการโจมตีแบบลอบโจมตีอีกด้วย
ก่อนหน้านี้หัววีเฮาไม่ได้ใช้ดวงเนตรวิญญาณเขาจึงไม่สามารถมองเห็นได้ว่าเสี่ยวหยาเคลื่อนไหวอย่างไรและเขาก็ได้เอ่ยถามเสี่ยวหยาไปว่าอาจารย์เสี่ยวหยาเมื่อครู่ท่านใช้ทักษะวิญญาณงั้นหรือ
มันไม่ใช่ทักษะวิญญาณ แต่เป็นการทำงานร่วมกันของการเคลื่อนไหวดุเงาพรายของสำนักถังและอาวุธลับ มันไม่น่าทึ่งหรือไง หากเจ้าฝึกฝนอย่างหนัก เจ้าก็จะสามารถใช้มันร่วมกันได้ในอนาคต
เสี่ยวหยาระวัง
และใบหน้าของเปเปยก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้นเขาก็ยกมือขวาขึ้น และทำการเคลื่อนไหวในพริบตา ไปทางถังหยา เห็นได้ชัดว่าพวกเขาทำงานร่วมกันบ่อยครั้ง และร่างของนางก็ลอยขึ้นราวกับว่านางไร้น้ำหนัก ขณะที่นางถูกแรงดึงจากมือของเปเปย เงาดำสนิทตกลงสู่พื้นทันที และส่งเสียงแผ่วเบา หลังจากนั้นไม่นานกลิ่นอันหอมหวานก็แผ่ซ่านไปทั่วประสาทสัมผัสของทุกคนที่อยู่ตรงนั้น สติของหัวหวีห้าวรู้สึกมึนงงอยู่ครู่หนึ่ง แต่ว่ากระแสลมที่เย็นยะเยือกก็ไหลออกจากร่างกายของเขาทันที พร้อมกับปิดปากและจมูกของเขาเอาไว้ หมอกน้ำแข็งที่ลอยออกมาจากปากและจมูกของหัวหวีห้าวทำให้พิษที่มีกลิ่นหอมหวานที่เขาเคยสูดเข้าไปก่อนหน้านี้สลายไปในอากาศทันที
คุณสมบัติน้ำแข็งวิญญาณยุทธที่สองของข้ากันหรือ
และหัวหวีห้าวก็ได้นึกถึงที่มาของกระแสลมที่เย็นจัดราวกับน้ำแข็งทันที แต่เห็นได้ชัดว่าการควบคุมของกระแสลมที่เกิดขึ้นตอนนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยเขา ในขณะที่เขาเริ่มรู้สึกประหลาดใจกับผลวิญญาณยุทธที่สองของเขา ถังยาก็ได้ถูกดึงเข้ามาใกล้โดยแรงดึงของเปเปย และนางก็ใช้มือขวากดที่ไหล่ของเปเปยทำให้ร่างกายที่บอบบางของนางม้วนตัวไปมากลางอากาศ แล้วพลิกไปที่ด้านหลังของเปเปย และวงแหวนสองวงก็ลอยขึ้นมาพร้อมกันจากใต้เท้าของถังยา ในเวลาเดียวกันสีเหลืองสดใสก็ขยับขึ้นลงเป็นจังหวะ วงแหวนวิญญาณสองวงของนางอยู่ในระดับ100 ปีอย่างไม่ต้องสงสัย ทันใดนั้นเถาวัลย์สีน้ำเงินยาวก็ถูกปล่อยออกจากร่างของถังหยาอย่างรวดเร็ว และหนึ่งในนั้นก็ได้พันเข้าไปที่รอบเอวของหัวหวีห้าว ในขณะที่เถาวัลย์อีกจำนวนหนึ่งก็ได้กระจายไปในระยะที่ไกลมาก แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเปรียบเทียบกับถังหยาแล้ว เปยเปยที่อยู่ข้างหน้ากลับทำให้หัวหวีห้าวตกตะลึงยิ่งกว่า จนถึงตอนนี้ในความคิดของหัวหวีห้าวศิษย์พี่ใหญ่ของเขาเป็นคนที่อ่อนโยนและสง่างามมาก เขามักมีรอยยิ้มที่อ่อนโยนเสมอเมื่ออยู่ข้างถังหยา และให้ความรู้สึกที่เข้าถึงได้ง่ายมาก แต่ในตอนนี้เขาได้เปลี่ยนไป เป็นคนที่ต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เมื่อเสี่ยวหยาได้กระโดดข้ามศีรษะของเขา แสงสีฟ้าพรั่งพราวก็ส่องออกมาจากหน้าผากของเปยเปย หลังจากนั้นแสงสีฟ้าก็กระจายออกไปทั่วร่างกายของเขาทันที แสงสีฟ้าที่ดุร้ายนั้นคล้ายกับงูตัวเล็กๆหลายตัว ขณะที่พวกมันระเบิดออกรอบๆและเคลื่อนไหวไปทั่วร่างกายของเขา นอกจากลักษณะสายฟ้าสีฟ้าที่ปรากฏบนหน้าผากของเขาแล้ว มีเพียงการเปลี่ยนแปลงเพียงครั้งเดียวเท่านั้นที่ปรากฏขึ้นบนร่างกายของเขา เนื่องจากวิญญาณยุทธของเขา แต่ทว่าการเปลี่ยนแปลงง่ายๆเพียงครั้งเดียว มันก็ทำให้หัวหวีห้าวมีความเข้าใจใหม่ทั้งหมดเกี่ยวกับวิญญาจารย์
ส่วนของร่างกายที่เปลี่ยนไปคือแขนขวาของเขาแขนเสื้อด้านขวาของเขากลายเป็นเถ้าถ่านโดยสมบูรณ์เนื่องจากการขยายตัวของแขนขวาของเขาซึ่งจู่ๆก็มีความยาวเพิ่มขึ้นมากกว่าครึ่งฟุตแขนขวาของเขาหนาขึ้นมากและตอนนี้ถูกปกคลุมไปด้วยเกล็ดสีน้ำเงินอมม่วงมือของเขากลายเป็นกรงเล็บที่ปกคลุมไปด้วยเกล็ดเส้นเดียวกันในขณะที่ข้อต่อทุกข้อในมือของเขาหนาขึ้นมากสายฟ้าสีฟ้าสีม่วงที่วนรอบร่างของเขารวมตัวและกระจายออกจากกันอย่างไม่หยุดยั้งและวงแหวนวิญญาณของเขาซึ่งสองวงมีสีเหลืองและอีกหนึ่งวงเป็นสีม่วงซึ่งมันไม่เหมือนกับวิญญาจารย์ทั่วไปเพราะว่ามันไม่ได้วนรอบตัวแต่ว่ากลับกันมันวนรอบแขนของเขาซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผิดปกติปรากฏขึ้นวงแหวนวิญญาณทั้งสามวงนี้แสดงว่าเขาเป็นอัครวิญญาจารย์แล้วศิษย์พี่ใหญ่ของเขาซึ่งมีอายุมากกว่าเขาเพียง 4-5 ปีเท่านั้นแต่กลับเป็นถึงอัครวิญญาจารย์ซึ่งอยู่ในระดับ 30 แล้วนอกจากนี้วงแหวนวิญญาณของเขายังมีอายุ100 ปี 2 วงและพันปี 1 วงซึ่งเป็นการผสมผสานที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้สำหรับวงแหวนวิญญาณสีขาวหมายถึงอายุ 10 ปี สีเหลืองหมายถึงอายุ100 ปี สีม่วงหมายถึงพันปี สีดำหมายถึงหมื่นปี ส่วนว่าสีแดงหมายถึง100,000 ปีหัววีเฮาเคยทำอายุของพวกเขามาก่อนหน้านี้แล้วเปยเปยและถังหยามีอายุเท่ากันนั่นก็คือ 15 ปี แต่ว่าเปยเปยจะแก่กว่าเล็กน้อยถ้าหากนับจากเดือนที่พวกเขาเกิดเมื่อพิจารณาจากข้อเท็จจริงที่ว่าเขาไปถึงระดับอัครวิญญาจารย์ในวัยนี้และเขามีวงแหวนวิญญาณ3วงในระดับนี้การใช้คำว่าผู้ที่สวรรค์เลือกก็ไม่ผิดเปยเปยอธิบายทุกอย่างให้กับหัววีเฮาคงเหมาะสมแล้วเพราะว่าดูจากการฝึกฝนของเขาเห็นได้ชัดว่าเขาเหนือกว่าถังหยาอย่างชัดเจนผู้เป็นอาจารย์แต่กลับเป็นเพียงมหาวิญญาจารย์เอาละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมแต่ต้นจนจบนะครับสำหรับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ